ยินดีต้อนรับสู่ BlackBox Mystery เปิดกล่องความลับจับคดีมืดธีมเปิดวันนี้อาจจะฟังดูวังเวงไปสักหน่อยนะครับ แต่มันเหมาะกับเรื่องที่เราจะคุยกันมาก ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเอกสารสรุปคดีที่ต้องบอกว่าทั้งน่าขนลุกแล้วก็เต็มไปด้วยปริศนาที่สุดเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
ใช่เลยครับ
มาจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองชื่อของมันก็คือ ปริศนาแห่งต้นวิชเอลมค่ะ
ครับ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารชุดนี้กัน ว่าทำไมเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ ถูกพบในโพรงไม้ ถึงกลายเป็นตำนานที่หลอนคนมาได้กว่า 80 ปี
อืม
เราจะสำรวจตั้งแต่การค้นพบที่น่ากลัวมากๆ ไปจนถึงข้อความปริศนาบนกำแพง แล้วก็ทฤษฎีต่างๆ ที่ถูกบันทึกไว้ ซึ่งมันสะท้อนความเชื่อของผู้คนในยุคนั้นได้ดีจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนการมองคดีผ่านบันทึกอีกทีหนึ่ง ซึ่งทำให้เราเห็นมุมมองที่น่าสนใจมากกว่าแค่ข้อเท็จจริงเฉย
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลยดีกว่าครับ
ๆ ได้เลยค่ะ
ย้อนกลับไปวันที่ 18 เมษายน ปี 1943 นะครับ ในป่าแฮกลีวูดของอังกฤษ มีเด็กหนุ่ม 4 คน บ๊อบ โทมัส โรเบิร์ต แล้วก็เฟร็ด แอบเข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์กัน
ในเอกสารระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามพอดี
อ๋อครับ
การปันส่วนอาหารเป็นเรื่องปกติมาก การที่เด็กๆ จะแอบเข้าไปล่ากระต่ายหรือหานกมาเลี้ยงเนี่ย ก็เลยเป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้ค่ะ
คือไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร
ไม่เลยค่ะ แต่ว่าการตัดสินใจครั้งนั้นกำลังจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล
แล้วระหว่างที่กำลังสำรวจป่า บ๊อบหนึ่งในสี่คน ก็ไปเจอต้นวิชเอลมต้นหนึ่งที่ใหญ่มาก ดูเก่าแก่เป็นพิเศษเลย
อืม
ที่น่าสนใจคือตรงกลางลำต้นมันมีโพรงลึกเข้าไป ด้วยความคึกคะนอง บวกกับหวังว่าจะเจอรังนกหายาก เขาก็เลยปีนขึ้นไปดูข้างใน
ต้นวิชเอลมเองก็มีความสำคัญในตำนานพื้นบ้านของยุโรปอยู่แล้วนะคะ
อ๋อแล้วครับ
ใช่ค่ะ มันมักจะถูกเชื่อมโยงกับเรื่องของเอลฟ์หรือประตูสู่โลกอื่น การที่เรื่องเกิดขึ้นกับต้นไม้ชนิดนี้ยิ่งเสริมความลึกลับเข้าไปอีก
โห ผมนึกภาพตามเลยนะ บ๊อบปีนขึ้นไปถึงปากโพรง แล้วก็ชะโงกหน้าเข้าไปในความมืดที่อับชื้น
อืม
เขาพยายามเพ่งมอง แต่สิ่งที่เขาเห็นเนี่ย มันกลับไม่ใช่รังนกเลยครับ
แล้วมันคืออะไรคะ
มันเป็นกะโหลกศีรษะมนุษย์ครับ ที่ยังมีเศษผมติดอยู่ แล้วก็ฟันหน้าที่บิดเบี้ยวอย่างเห็นได้ชัดเลย
โห ตามบันทึกคำให้การนะคะ เด็กๆตกใจกลัวมาก วิ่งหนีออกจากป่า แล้วก็สัญญากันว่าจะไม่บอกใครเลย เพราะกลัวความผิดฐานบุกรุก
ครับ เข้าใจได้
แต่ความรู้สึกผิดมันคงรุนแรงเกินไป สุดท้ายโทมัส เด็กที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มก็ทนไม่ไหว เล่าเรื่องนี้ให้พ่อของเขาฟัง จนเรื่องไปถึงตำรวจในที่สุดค่ะ
พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาก็พบว่ามันไม่ใช่แค่กะโหลก
ค่ะ
แต่มันเป็นโครงกระดูกเกือบสมบูรณ์ของผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกยัดอยู่ในโพรงแคบๆนั้น การนำร่างออกมาก็ ทุลักทุเลมากครับ
ใช่ค่ะ และจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด นอกจากโครงกระดูกแล้ว ก็ยังเจอรองเท้าหนึ่งข้าง แหวนแต่งงานทองคำเรียบๆ แล้วก็เศษเสื้อผ้าที่เปื่อยยุ่ยไปแล้ว แต่จุดที่น่าสนใจและกลายเป็นหัวใจของคดีในเวลาต่อมาเนี่ย มันอยู่ในผลการชันสูตรเบื้องต้นค่ะ
ซึ่งผลชันสูตรบอกอะไรเราบ้างครับ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่เปลี่ยนจากการพบศพธรรมดาให้กลายเป็นการฆาตกรรมที่ซับซ้อนขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ ผลชันสูตรให้ข้อมูลสำคัญมา 3 อย่าง อย่างแรกคือ เธอเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อย 18 เดือน
18 เดือน
ใช่ค่ะ นั่นหมายความว่าศพอยู่ในต้นไม้มาตั้งแต่ช่วงปลายปี 1941 แล้ว
นานมาก
อย่างที่สองซึ่งน่ากลัวมากคือ ในช่องปากของกะโหลก มีเศษผ้าแพรต่วนหรือทาเฟตต้าอัดแน่นอยู่
อืม
ซึ่งบ่งชี้อย่างชัดเจนเลยว่าเธอถูกทำให้ขาดอากาศหายใจ นี่คือการฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนค่ะ
การมีผ้าอัดในปากในชี้ไปที่การฆาตกรรมแบบตรงไปตรงมาเลย แต่ว่ามันมีประเด็นที่ 3 ที่แปลกกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และเป็นประเด็นที่แปลกประหลาดที่สุดเลย มือข้างหนึ่งของโครงกระดูกถูกตัดออกไปค่ะ
ฮะ ถูกตัดออกไป
ถูกตัดออกไปเลยค่ะ แล้วก็หาไม่พบในบริเวณใกล้เคียงด้วย ในเอกสารสืบสวนถึงกับตั้งข้อสังเกตว่า มันไม่สอดคล้องกับการฆาตกรรมทั่วไปเลย การตัดมือออกไปต้องมีเจตนาบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงมาก
โอ้ เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ถึงตรงนี้เรามีศพนิรนาม มีสาเหตุการตายที่โหดเหี้ยม แล้วก็มีชิ้นส่วนร่างกายที่หายไปอย่างลึกลับ
อืม
คดีควรจะดำเนินไปในทางสืบสวนหาตัวตนของเหยื่อ แต่กลับกลายเป็นว่าคดีนี้มันเหมือนมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งในที่สาธารณะจากฝีมือของใครบางคน
ใช่ค่ะ เรื่องราวมันยกระดับขึ้นไปอีกขั้น หลายเดือนต่อมาในปี 1944 จู่ๆ ก็มีข้อความเขียนด้วยชอล์กสีขาวปรากฏขึ้นบนกำแพงในเมืองเบอร์มิงแฮมที่อยู่ไม่ไกลกัน
ครับ
ข้อความแรกเขียนว่า ใครเอาลูเอเบล่าไปไว้ในต้นวิชเอลม
ลูเอเบล่า ไม่ใช่เบลล่าเหรอครับ
ตอนแรกเป็นลูเอลเบลล่าค่ะ นี่คือครั้งแรกเลยที่ชื่อนี้ปรากฏขึ้นมา ซึ่งมันน่าสนใจมากว่าอาจจะเป็นชื่อจริง หรืออาจจะเป็นความผิดพลาดของผู้เขียน
แต่ที่แน่ ๆ คือมีคนนอกตำรวจที่รู้รายละเอียดของคดีนี้ แล้วก็อาจจะรู้ชื่อของเหยื่อด้วย
ใช่เลยค่ะ และหลังจากนั้นไม่นานข้อความก็เริ่มปรากฏขึ้นในที่อื่นๆอีก แต่รูปแบบมันเปลี่ยนไป และกลายเป็นประโยคอมตะที่เราคุ้นเคยกันดี
ใครเอาเบลล่าไปไว้ในต้นวิชเอลม
ถูกต้องค่ะ ข้อความนี้ถูกเขียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนกำแพง บนอนุสาวรีย์เป็นเวลาหลายสิบปีต่อมาเลย
การกระทำแบบนี้มันน่าสนใจในเชิงจิตวิทยานะครับ คือแทนที่จะไปให้การกับตำรวจ ผู้เขียนกลับเลือกสื่อสารกับสังคมในรูปแบบนี้ มันเหมือนการท้าทายหรืออาจจะเป็นการแสดงความรู้สึกผิด
ในเอกสารวิเคราะห์ก็มองไปหลายทางค่ะ บางคนเชื่อว่าผู้เขียนอาจจะกลัวฆาตกร ไม่กล้าเปิดโปงตรงๆ การเขียนแบบนี้ก็เลยเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดที่จะทำให้เรื่องไม่เงียบ
อืม ก็เป็นไปได้
แต่อีกมุมหนึ่งก็มองว่าผู้เขียนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง และนี่คือวิธีระบายความรู้สึกผิดของตัวเอง แต่ที่น่าคิดไปอีกแบบก็คือ มันอาจจะเป็นการเยาะเย้ย คือการประกาศว่า ฉันรู้ แต่พวกแกไม่มีทางจับได้
และมันก็ได้ผลจริงๆเลยครับ เพราะมันทำให้คดีของเบลล่าไม่เคยตายไปจากความทรงจำของผู้คน เลยกลายเป็นตำนานพื้นบ้านไป
ค่ะ
เอาละครับ เมื่อตำรวจระบุตัวตนของเหยื่อไม่ได้ ฆาตกรก็ยังลอยนวล ช่องว่างของข้อมูลนี้เองที่เปิดโอกาสให้ทฤษฎีต่างๆ เกิดขึ้นมา
และแต่ละทฤษฎีก็สะท้อนภาพสังคมในยุคนั้นได้ดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่ความหวาดระแวงในช่วงสงคราม ไปจนถึงความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ที่ยังฝังรากลึกอยู่
มาเริ่มที่ทฤษฎีแรกที่ดูจะยิ่งใหญ่ที่สุดเลย เบลล่าคือสายลับนาซีที่ชื่อคลาร่าเบลเอิร์น พอผมอ่านเจอทฤษฎีนี้ในเอกสารนะ ผมทึ่งเลยที่เรื่องมันถูกผูกเข้ากับประเด็นใหญ่ระดับสงครามโลกได้
ทฤษฎีนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจมากค่ะ มีการอ้างอิงจากเอกสารที่ไม่ได้รับการยืนยันของหน่วย MI5 บอกว่าคลาร่าบาวเอลเป็นนักร้องคาบาเร่ชาวเยอรมันที่ถูกฝึกมาเป็นสายลับ
ครับ
ทฤษฎีเชื่อว่าเธอถูกส่งมาทำภารกิจในอังกฤษ โดยการกระโดดร่มลงมาในพื้นที่มิดแลนด์ซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมที่สำคัญของอังกฤษตอนนั้น
แล้วมันมาจบที่ศพในต้นไม้ได้ยังไงครับ
ข้อสันนิษฐานก็คือภารกิจของเธอผิดพลาด อาจจะเกิดอุบัติเหตุตอนกระโดดร่ม หรืออาจจะถูกเครือข่ายสายลับฝ่ายเดียวกันหักหลังแล้วก็สังหารเพื่อปิดปาก
อ๋อ
จากนั้นก็นำศพไปซ่อนในโพรงไม้เพื่ออำพรางคดี แล้วเวลาที่คลาร่าบาวเวอร์เอิร์นหายตัวไปก็คือราวๆปี 1941 ซึ่งตรงกับช่วงเวลาการเสียชีวิตของเบลล่าพอดีเลยค่ะ
พล็อตเรื่องมันสมบูรณ์แบบเหมือนในหนังเลยนะครับ แต่ในเอกสารมีหลักฐานอะไรที่เป็นรูปธรรมสนับสนุนเรื่องนี้บ้างไหมครับ หรือมันเป็นแค่เรื่องเล่า
นั่นคือจุดอ่อนที่สุดของทฤษฎีนี้เลยค่ะ ในเอกสารสรุปคดีเองก็ยอมรับว่า ไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมมายืนยันเลยว่าคลาร่าบาวเวอร์เออร์มีตัวตนอยู่จริง หรือได้มาทำภารกิจในอังกฤษจริง ๆ
อ้าว
ค่ะ มันเป็นทฤษฎีที่ถูกสร้างขึ้นจากข่าวลือและเอกสารอ้างอิงที่ไม่สมบูรณ์ แต่เพราะมันน่าตื่นเต้นและเข้ากับบรรยากาศของสงคราม มันก็เลยกลายเป็นทฤษฎีที่ดังที่สุดค่ะ
โอเคครับ จากสงครามกันการจลากรรม เรามาเปลี่ยนบรรยากาศไปที่ทฤษฎีที่ 2 ซึ่งดำดิ่งไปในโลกของไสยศาสตร์และมนต์ดำ นี่เป็นทฤษฎีที่ น่าขนลุกที่สุดสำหรับผมเลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะมันหยิบเอาหลักฐานที่แปลกที่สุดในคดีอย่างมือที่หายไปมาเป็นศูนย์กลาง
ครับ
ทฤษฎีนี้มองว่านี่ไม่ใช่การฆาตกรรมทั่วไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมตามความเชื่อโบราณของยุโรปที่เกี่ยวกับวัตถุอาถรรพ์ที่เรียกว่า หัตถ์แห่งความรุ่งโรจน์หรือ Hand of Glory
หัตถ์แห่งความรุ่งโรจน์
ค่ะ มันคือมือของฆาตกรที่ถูกแขวนคอนำมาทำพิธีปลุกเสกให้กลายเป็นเครื่องรางที่ทรงพลัง มักใช้ในการลักขโมยในหรือพิธีกรรมที่เกี่ยวกับความมืด
แต่ว่าความเชื่อเรื่องมนต์ดำนี่มันดูหลุดโลกไปหน่อยไหมครับสำหรับยุค 1940 มันฟังดูเหมือนเรื่องในยุคกลางมากกว่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริงอยู่ที่มันฟังดูโบราณ แต่ในเอกสารมีการอ้างอิงงานวิจัยของนักคติชนวิทยา ที่ชี้ว่าความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์และมนต์ดำยังคงถูกปฏิบัติกันอย่างลับๆในชุมชนชนบทของอังกฤษนะคะ
เหรอครับ
ค่ะ แล้วนอกเรื่องมือ การนำศพไปไว้ในโพรงต้นวิชเอลมก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์เหมือนกัน มันคือการกักขังวิญญาณ ไม่ให้ผู้ตายออกมาแก้แค้นได้ตามความเชื่อโบราณ
มันน่าคิดนะครับว่าหลักฐานชิ้นเดียวกันคือมือที่หายไป สามารถถูกตีความไปได้สุดขั้วขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่การอำพรางคดีของสายลับ ไปจนถึงพิธีกรรมมนต์ดำนี่แสดงให้เห็นว่าเมื่อขาดข้อเท็จจริง จินตนาการของผู้คนสามารถเติมเต็มช่องว่างได้น่าทึ่งจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ บางทีฆาตกรอาจจะเชื่อว่าเบลล่าเป็นแม่มด หรือทำผิดกฎบางอย่างในกลุ่มของตน การฆ่าแบบนี้ก็เลยเป็นการลงโทษและป้องกันไปในตัว
ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่ถูกพูดถึงในเอกสารด้วยใช่ไหมครับ แม้จะไม่ดังเท่าสองทฤษฎีแรก
ค่ะ คือเธออาจจะเป็นหญิงยิปซี หรือกลุ่มคนร่อนเร่
อืม
ทฤษฎีนี้มีเหตุผลและเรียบง่ายกว่ามากค่ะ สันนิษฐานว่าเบลล่าอาจจะเป็นสมาชิกของกลุ่มยิปซีที่เดินทางผ่านแถวนั้น และเธออาจจะทำผิดกฎร้ายแรงของเผ่า เช่นการคบชู้
จนถูกคนในเผ่าของตัวเองสังหารเพื่อการลงโทษ
ใช่ค่ะ แล้วก็นำศพมาซ่อนไว้เพื่อจัดการปัญหาภายในกันเอง
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ก็จะอธิบายได้เลยว่าทำไมถึงไม่มีใครแจ้งความคนหาย และทำไมตัวตนของเธอถึงยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้
ถูกต้องค่ะ เพราะคนในชุมชนของเธอรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เลือกที่จะปิดปากเงียบเพื่อปกป้องกลุ่มของตัวเอง
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงครับ เวลาผ่านไปหลายสิบปี แต่ตัวตนของเบลล่าและฆาตกรของเธอก็ยังเป็นปริศนา คดีนี้ยังปิดไม่ลงจนถึงทุกวันนี้เลย
สิ่งที่ทำให้คดีนี้ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของผู้คนนะคะ จากการวิเคราะห์เอกสารทั้งหมด คิดว่าเป็นเพราะมันคือการผสมผสานที่ลงตัวมาก
ครับ
ระหว่างการค้นพบที่น่าสยดสยอง ปริศนาของกราฟฟิตี้ที่เหมือนเสียงกระซิบเย้ยหยัน แล้วก็ทฤษฎีที่หลากหลาย ซึ่งกระตุ้นจินตนาการของผู้คนได้อย่างไม่สิ้นสุดเลยค่ะ
มันเหมือนกับว่าคดีนี้กลายเป็นผืนผ้าใบว่างเปล่าให้คนเนี่ยแต่ละยุคสมัย ได้วาดภาพความกลัวและความเชื่อของตัวเองลงไป
แม่นยำมากค่ะ มันกลายเป็นมากกว่าคดีฆาตกรรม แต่เป็นกระจกสะท้อนสังคมไปแล้ว
และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมนะ
ค่ะ
Graffiti ใครเอาเบลล่าไปไว้ในต้นวิชเอลมมันยังคงปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราวแม้ในยุคปัจจุบันเลย
อืม
แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของคนเดิมเมื่อ 80 ปีก่อนอีกต่อไปแล้ว
ใช่ค่ะ คงไม่ใช่คนคนเดียวกันแล้ว
มันเลยทำให้ผมคิดว่า หรือว่าความลับเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเบลล่า ไม่ได้ตายไปพร้อมกับฆาตกร
หมายถึงว่ามันถูกส่งต่อกันมาเหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะถูกส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น ภายในครอบครัวหรือกลุ่มคนเล็กๆ กลุ่มหนึ่ง กลายเป็นตำนานที่เล่าสู่กันฟัง หรืออาจจะเป็นคำเตือนที่ถูกกระซิบต่อกันมา
อืม
ความลับนั้นมันต้องน่ากลัวหรือทรงพลังแค่ไหนกัน ถึงขนาดที่ทำให้คนรุ่นหลังยังคงรู้สึกว่าต้องเล่ามันออกมา แต่สามารถบอกเล่าได้แค่บนกำแพง แต่ไม่สามารถบอกกับเจ้าหน้าที่ในเอกสารทางการได้เลย
อืม เป็นไปได้นะคะ
บางทีเรื่องราวที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ในเอกสารที่เรากำลังวิเคราะห์อยู่ แต่อยู่ในคำบอกเล่าที่ยังไม่เคยถูกบันทึกก็เป็นได้ครับ